อย่าให้โรคร้ายพรากทุกอย่างไปจากคุณ เรื่องจริงของสองชีวิตที่มีจุดจบต่างกัน พี่สมชายและพี่สายฝน ทั้งสองเป็นคนทำงานหนักเก็บเงินมาตลอดชีวิต เพื่ออนาคตที่มั่นคงแต่โชคชะตานำพวกเขาไปในเส้นทางที่แตกต่างกัน พี่สมชายชีวิตที่ต้องเสียไปเพราะไม่มีแผนรองรับ พี่สมชายเป็นคนขยันอดออมและตั้งใจเก็บเงินเพื่อเกษียณอย่างสบายใจ แต่วันหนึ่งเขาตรวจพบว่าเป็นโรคมะเร็งค่ารักษาพยาบาลเริ่มจากหลักแสนไปถึงหลักล้านเงินเก็บที่มีทั้งชีวิตต้องหมดไปกับค่ารักษาเขาต้องขายบ้านขายรถ และสุดท้ายก็จากไปทิ้งครอบครัวไว้กับภาระหนี้สิน พี่สายฝน คนที่วางแผนล่วงหน้ารอดพ้นจากหายนะทางการเงิน พี่สายฝนสมัคร Unit Linked Health Plan ตั้งแต่อายุ 30 ปีจ่ายเบี้ยเพียงเดือนละ 5,000 บาท แต่ไม่ใช่แค่ประกันธรรมดา เพราะเบี้ยที่จ่ายไปถูกนำไปลงทุน และเติบโตวันหนึ่งพี่สายฝนตรวจพบว่าเป็นโรคมะเร็งเช่นเดียวกับพี่สมชายแต่สิ่งที่ต่างคือ มีประกันสุขภาพช่วยจ่ายค่ารักษา 5 ล้านบาทต่อปี ไม่ต้องแตะเงินเก็บสักบาท สามารถเข้ารับการรักษาที่ดีที่สุด ยังมีเงินก้อนโตสะสมไว้ใช้ตอนเกษียณ แล้วเรื่องนี้สอนอะไรเรา ชีวิตไม่แน่นอน ไม่มีใครรู้ว่าโรคร้ายจะมาเมื่อไหร่ ถ้าไม่มีแผนสำรองเราอาจต้องใช้เงินเก็บทั้งหมดหรือเป็นหนี้ หากวางแผนดีเราสามารถมีสุขภาพที่ดีและการเงินที่มั่นคงได้พร้อมกัน ทำไมต้องเป็น Unit Linked Health Happy 5 ล้านบาท คุ้มครองค่ารักษาพยาบาลสูงสุด 5 ล้านบาทต่อปี ครอบคลุมโรคร้ายแรง เช่น มะเร็ง ค่ารักษาเฉลี่ย 802,000,000 บาท โรคหัวใจ ค่ารักษาเฉลี่ย 701,500,000 บาท โรคหลอดเลือดสมอง ค่ารักษาเฉลี่ย 301,000,000 บาท เบี้ยเริ่มต้นเพียง 5,000 บาทต่อเดือน แต่พิเศษกว่านั้น เงินที่จ่ายไปจะถูกนำไปลงทุนให้เติบโต ได้เงินก้อนคืนเมื่ออายุ 60 ปี 1 ล้านกว่าบาท จากการขายหน่วยลงทุน หากลงทุนตามแผนคุณอาจมีเงินสะสมหลักล้านใช้ตอนเกษียณ เสียค่ารักษาสูงบาทเมื่อหักภาษีและกำไรจากการลงทุนเท่ากับว่าคุณได้ประกันสุขภาพฟรี ลดหย่อนภาษีได้สูงสุด 100,000 บาทต่อปี ช่วยให้คุณประหยัดภาษีได้ทุกปี อย่ารอให้สายเกินไป สุขภาพสำคัญอย่ารอให้ป่วยแล้วค่อยคิดเรื่องประกัน วันนี้คุณวางแผนเพื่อปกป้องตัวเองและครอบครัวแล้วหรือยัง สนใจวางแผนประกันสุขภาพ Unit Link ทักมาคุยกันได้ที่ไลน์ 596XKVC Finfit เพราะชีวิตของคุณมีค่า